แล้วก็ใส่ใบเตยพี่น้อง ใส่ใบเตย ใส่ใบเตย ต้มแล้วที่สิมาพาเบิ่งน้ำมัน เฮาต้มเป็นน้ำสมุนไพรเลย ซ่อยบำรุงกำลัง ซ่อยลดหลายๆ อย่างเนาะ ลดน้ำตาล ลดความดัน สบายดีพี่น้อง <coughs> นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่สวนนี่แหละเนาะ พอดีบ้านผมนี่สิปลูกหมากไม้ปลูกผักไว้ให้กินเองนะ บ่ค่อยได้ซื้อตลาดดอก เพราะว่าผักอยู่ตลาดมันสารเคมีมันหลายแหมพี่น้อง เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินเอง มาอยู่บ้านนี่ผมบ่กินน้ำเย็นเลย สิกินแต่น้ำร้อน เก็บใบไม้ใบไหลต้มเนาะ ต้มใบม่อนแหน่ ต้มใบเตยแหน่ ต้มขิงแหน่ แล้วก็ใส่สมุนไพรอื่นๆ เช่นใบชาแหน่ ใบกระท่อมแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ มันซ่อยบำรุงกำลังเฮา เฮาบ่ใส่หลาย ใส่น้อยมันก็เป็นยาเนาะ มันก็ซ่อยได้หลายเด้พี่น้อง ใบหม่อนนี่มัน ใบม่อนบ้านเฮาเนี่ยนะ มันก็ซ่อยเรื่องลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ซ่อยได้หลายอย่าง บำรุงกำลัง เฮ็ดให้สุขภาพเฮาดีนะ อันนี้จะเอาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นหมากสตรอเบอรี่แหน่ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะ สตรอเบอรี่ดกดก อันนี้ปลูก บางคนว่าบ่ใส่สารเคมีมันคือสิงามว่าซั่น บ่ใส่ปุ๋ยมันคือสิงาม ผมใส่แต่ขี้งัวแหมพี่น้อง ใส่แต่ขี้งัวแล้วก็หดน้ำ มันก็งามอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องการกินอาหารที่ปลอดสารพิษนะ เฮาบ่ฉีดหยังเลยนะ ยาฆ่าแมลงหยังก็บ่ใส่ มันก็งามของมันอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เขือเคียแฮงแต่หลายเนาะ นี่ ทางพี้บักเขือนี่ บักเขือนี่กินอยู่ตลอดเลย เพราะว่าผมหดน้ำมันก็ออกหน่วยอยู่ตลอด บักพริกบักหยังก็ปลูกกินเอง อันนี้ตัดแต่งกิ่งมันเมื่อวานนี่ นี่เห็นบ่ บักเขือนี่ บักเขือนี่ก็หน่วย เก็บกินอยู่เรื่อยๆ นะ ตัวนี้ก็แต่งกิ่งใหม่ อันนี้บักพริกแน่เนาะ บักพริกก็เป็นบักพริกบ้านเฮาดอกนี่ นี่ พุ้นนะ ผมก็ปลูกกินเอง บักพริกนะ กำลังสิออกหน่วยออกหยังก็เต็มอยู่ นี่บักพริก กำลังสิออกหน่วยเต็มอยู่ พริกก็งามอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้แหละคือต้นม่อน ต้นม่อนที่ผมสิมักเก็บเอาใบไปต้มกินแหมพี่น้อง ถ้าเก็บเอาแต่ใบมันนี่แหละ เก็บเอาใบมัน เทื่อก็เอาไปตากแดด ซอยตากแดด บ่ซอย เฮาก็เอาใบสดนี่แหละไปต้มพี่น้อง ผมตัดแต่งกิ่งมันออก มันก็งาม แม่นบ่ หน่วยมันกำลังดกกักสากอยู่หน่วยมัน หน่วยมันกำลังออกหลาย เห็นบ่ เฮาเก็บเอาแต่ใบอ่อนมัน มันก็ส่ำ มันก็ซ่าใบหม่อนนะพี่น้องเนาะ เฮาเก็บเอาใบมัน เก็บเอาใบมันไปต้ม ดีต่อสุขภาพ เฮากิน ผมนี่สิกินจั่งซี้ล่ะ หาเก็บใบไม้ใบไหลต้ม ต้มใบหม่อน ต้มใบหม่อนใบเตยเนี่ย นี่ เห็นบ่ ใบหม่อนใบเตย ใบหม่อนกำลังงาม เก็บไปต้ม ใส่ขิงจักหน่อย ใส่ใบเตยจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เป็นยาดีเลย เก็บเอาพี่น้อง ใบหม่อนมันงาม บ่ทันอาบน้ำพี่น้อง มันเช้าอยู่ เก็บเอา เก็บเอาไปต้ม เฮาอยากสุขภาพดี เฮาก็ต้องเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันซื้อขายบ่ได้ จ๋า พ่อ อาบน้ำแล้วบ่ อีหล่าอาบแล้วติ ไปนั่งพุ้นถ่าพ่อเด้อ พ่อเก็บไป พ่อจะเอาไปต้มเด้อ นี่ สิเป็นใบกระท่อมเนาะ เฮาอยากใส่ใบกระท่อมจักหน่อยก็ได้ ใส่ใบกระท่อมแหน่ ใส่ใบหม่อนแหน่ ใบกระท่อมนี่ใส่บ่หลายดอก ใส่จักใบหนึ่งนี่เนาะ ใส่ใบหนึ่งสิ สูตรยา ยาดี เฮาพี้กะเป็นหมากไม้หมากไหลแล้วปลูกไว้ หมากแข้งนี่หลายพี่น้อง เพราะว่าผมมักกินหมากแข้ง มักกินดิบแหม เฮาเอาไปแจ่ว เห็นบ่ <coughs> หมากแข้งนี่เฮากินดิบๆนี่มีประโยชน์ นี่หมากแข้ง หมากแข้งนี่หลายนะ มึงบักมี่ติล่ะ บักมี่นี่ปลูกปีกว่าๆหนึ่งเป็นหน่วยแล้ว บักมี่ บักฮุ่งก็บ่อึดดอกพี่น้อง บักฮุ่งอยู่คูสา บักฮุ่งกินดิบ บักฮุ่งกินสุก บักฮุ่งไว้ตำเนาะ กล้วยนี่แฮงแต่หลาย ขาดบ่ได้เลยคือกล้วย นี่ ต้นม่อน พริก เฮาปลูกกินเอง เฮาได้กินของดีพี่น้อง แต่คันเฮาบ่ปลูก อันนี้ก็ต้นบักกูดเนาะ อันนี้ก็คือต้นบักมี่ อันนี้ก็ปีกว่าคือกัน นี่บักนาว บักนาวนี่เพิ่งปลูกก็สิเริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง เห็นบ่บักนาว ออกดอกออกหน่วยแล้ว มีหลายต้นอยู่ได้กิน อันนี้ต้นไผ่ ไผ่นี่ว่าสิปลูกไว้ใกล้บ้าน ไว้หดให้มันออกหน่วยออกดอกกิน ทางนี้เนี่ย ทางนี้บักเขือ เขือเอิกเนาะ เขือขนเห็นไหมพี่น้อง พริกแหน่ บักสีดาแหน่ บักสีดาดกดก พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะดอกมัน เผิ้งก็หลายอยู่ เผิ้งมาตอมมัน นี่เห็นบ่หน่วยมัน อยากกินเฮาก็มากิน บักสีดาน่ะ เบิ่งเผิ้งพุ้นน่ะ เผิ้งมันมาตอม พุ้น เพิ่นสนุกคักเผิ้งเพิ่น นี่แหละตัวผสมเกสรอย่างดีเลยพี่น้อง ซอยผสมเกสร ได้อาศัยเพิ่นนี่แหละ อาศัยเพิ่นนี่แหละ ซอยผสมเกสรต้นไม้ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ หลายตัวละพุ้นน่ะ นี่ล่ะใบม่อน นี่ใบม่อนผมตัดแต่งกิ่งออกมันก็แตกขึ้น เฮาเก็บไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปต้มเป็นชา ชาใบม่อนนั่นล่ะ เฮาก็ว่าใบม่อน พี้ ทางพี้ก็ใบม่อนคือกัน ต้นม่อนเอาหน่วยออกดกกากซากอยู่เนี่ย เก็บไปกิน เก็บไปต้มเลยพี่น้องเนี่ย ใบอ่อนมันนี่ ดีมีประโยชน์นะ ต้มกินเป็นชา เป็นน้ำร้อนเนาะ เห็นบ่ สตรอเบอรี่แน่ มีของอยู่ของกินหลายนะในสวนนี่นะ มะเขือเทศกะหลาย บักพริก บักเขือ มีซุแนวแหละพี่น้อง ปลูกยายๆ ไว้ พอได้กินอยู่ เห็นบ่ เขือเคียนี่ก็หลาย ทางสีมาเก็บไป นี่ บักแข้งอยู่พี้ ผมปลูกไว้หลายพี่ บักแข้ง แข้ง แข้งแน่ บักเขือเคียแน่ ปลูกไว้เป็นป่าเลยล่ะ จักหน่อยนี่บ่อึดกินบักแข้งนี่ เพราะเฮามักกิน เอาไว้นึ่งใส่ปลาก็แซ่บเนาะ แข้งกินสด แจ่วพริกแจ่วหยังนี่ก็ได้ อันนี้ก็ ทางนี้ก็สิเป็นบักมี่แน่ แข้งแน่ ทางพี้บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งง่าบักขามแหม ทางพุ้นเป็นผักหวานพุ้น ไปข้างป่าลำไยสิเป็นผักหวานเนาะ ผักหวาน ผักหวานป่านะ ผมปลูกไว้ 20-30 ต้นนี่แหละ จักหน่อยก็บ่อึดกิน อันนี้บักนาว นี่ นาวตัวนี้ก็เป็นหน่วยแล้ว นี่บักนาว ต้นบักนาว อันนี้ต้นบักกูด บักกูดก็งาม งามงาม เบิ่งแหน่ เบิ่งใบมัน บักกูด แก้วมาพี้เร็ว แก้วได้หยังอะนะ อาบน้ำแล้วบ่ เฮาอยากได้สุขภาพดีนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเอา อันใดที่ดีต่อสุขภาพเฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินนะ น้อยมันก็บ่ได้ซื้อเขา แล้วก็มันได้กินของดีนำ เฮาไปซื้อตลาดตะลีเนี่ย มีแต่สารเคมี มีแต่ยาฆ่าแมลงนะ อันตราย ผู้ใดว่ากินผักแล้วดีต่อสุขภาพนี่ ดีอยู่พี่น้อง ถ้าปลูกอยู่ปลูกกินเอง แต่ถ้าซื้อกินเองบ่ดีเลย ได้แต่ยา ผู้ใดกินผักเห็นบ่ มักกินผักนะ คือเป็นโรค คือตายนั่นนะ ก็เพราะว่าเฮากินแต่สารเคมีนะ เพราะว่าผักบ่ได้ปลูกกินเอง ซื้อเขากินแหมพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเขาใส่หยัง เฮามักของงาม เฮามักของสวย เขาก็ใส่สารเคมีเพื่อให้บ่ให้แมงมายุ่ง ได้ผักมันก็งาม บ่มีแมงเจาะนะ แต่ว่าสารเคมีติพี่น้องเนาะ หลายคักเนาะ ผมก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดปลูกอยู่ปลูกกิน ให้ลูกให้เมียได้กินแค่นั้นน่ะนะ แล้วผมก็ปลูกแต่แนวที่ผม บักเขือบักหยังนี่ก็บ่อึดกินดอกพี่น้อง ตะคอกตะไคร้ ข่า พริกเอย ของที่เฮาสิบ่ได้ใช้ในครัวเรือนเฮา เฮาปลูกไว้นะ กล้วยนี่หลายโพด นี่ทางนี้สตรอเบอรี่ เก็บใบหม่อนแหน่ สตรอเบอรี่ โอ้ หน่วยดกแท้ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ เห็นหน่วยมันบ่ สตรอเบอรี่ ดกกักซากอยู่พุ้นนะ บ่ทันได้พาลูกมาเก็บอยู่ปีนี้ แก้วมาเก็บสตรอเบอรี่บ่ เอาสตรอเบอรี่บ่ลูก นี่ กินยามใดก็ได้สตรอเบอรี่นี่ ปื๊ด หน่วยใหญ่ๆ พี่มาเบิ่งหน่วยนี่เร็ว มาเบิ่งหน่วยนี่เร็ว สตรอเบอรี่ใหญ่ให้อีพ่อ เห็นบ่พี่น้อง สตรอเบอรี่ใหญ่ หาแก้วมาเอา มาเอาเร็ว มาเอานี่ พ่อเก็บให้ ฮะ มานี่ มานี่ มาเอา แก้ว เฮ็ดจั่งใดก่อน สตรอเบอรี่เฮ็ดจั่งใดก่อน ทุจ้า เออ จ้า สวยจังเลยนี่ สตรอเบอรี่นี่ ไป จ้อยไปใส่จ้อยนะ ฮะ ต้นบ่ทันสุกดี ให้มันสุกก่อน อย่าเพิ่งไปเฮ็ดมัน เออ กินก่อน กินต้นนั้นก่อน เบิ่งอีพ่อสิเก็บให้ทางพุ้น ย่างไปอีก ย่างไปพุ้น ย่างไปพุ้น เออ ไปละ บ่ต้องล้างดอก เพราะบ่ได้ฉีดยาเลย นี่เห็นบ่ นี่หน่วยนี่งามๆ เอาไปให้จ้อยแหน่ ไปดิไป เอาไปให้จ้อยกินนำไป เอิ้นจ้อยมาเก็บเร็วๆ เพราะบ่ได้ฉีดยาดอกลูก แก้วมันเอาไปล้างแล้วตินะ พี่น้อง ปลูกพอได้กินซื่อๆนี่ ทางนี้ก็สิมีบักเขือนี่มันหลายเนาะ บักเขือเคียนี่ เขือแหน่ บักอึแหน่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง บักอึแหน่ ข้างบนสิเป็นหมากแตงสาเนาะ อาหารทางเหนือนี่แหละ เฮ็ดหมากแตงสา พี้ก็สิเป็นผักอีตู่เด้อทางนี้นะ อีตู่นี่ปลูกไว้หลายแน่ เพราะว่าเฮาขาดบ่ได้เลยล่ะอีตู่ เฮากินอีตู่หลาย ตัวนี้กล้าใหม่ ตัวใหญ่ก็มี ตัวกล้าไว้ก็มี ผักอีตู่ ผักอันนี้แก่เบิดแล้วพี่น้อง สิได้เฮ็ดใหม่ล่ะ ผักชี ทางพี้บักพริกนี่ บักพริกนี่ปลูกไว้หลายอยู่ กำลังงาม บักอึบ่ได้เก็บหน่วยมันไป นี่เนาะบักอึ บักหุ่งบักหยังก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง พริกก็กำลังงาม หอมแหน่ อันนี้แหน่ ปลูกไว้ นี่ละ หลายอยู่ละ อันละแนวพี่น้อง ปลูกไว้กินอยู่บ้านเฮาน่ะ บ่ได้ซื้อเขา อาจ้อยอะ อาจ้อยกินสตรอเบอรี่ ฮะ ทางนี้ก็เป็นผักสวนครัวนะพี่น้อง มีอีตู่ มีหลายแนวหลายอันนะ ต้นหอมปลูกไว้หลาย สะระนงสะระแหน่นี่เห็นบ่ สะระแหน่ ต้นหอม ปลูกไว้ พอได้กินซื่อๆดอกพี่น้อง ตัวนี้เป็นดอกกุหลาบเขา ใบเตยเฮากะปลูกไว้อยู่นี่ละ เฮาสิกินกะง่ายๆพี่น้อง เด็ดเอาเลยใบเตยนี่ ใบเตย ใส่ใบเตยต้มใส่น้ำมันก็หอม ใบเตย ใบเตยก็อยู่ติดครัวนี่แหละพี่น้อง ต้มน้ำไว้แล้ว เบิ่งก่อน ใส่แต่ฟืนนะอยู่บ้านนี่นะ ใส่ฟืนเป็นหลัก นี่ ต้มน้ำไว้ แล้วก็ต้มน้ำไว้ ต้มแกงก็ใส่แต่ฟืนอยู่บ้านนั่นนะ นี่ต้นซาพี่น้อง เราจะใส่ใบซาจักหน่อย จักใบก็ได้ ใส่ซาจักใบหนึ่ง ต้ม ปลูกไว้พอได้ใส่ ต้มเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ กินให้เป็นยาก็เป็นยา กินให้เป็นยา กินบ่ให้เป็นยาก็บ่เป็นคือกัน เนี่ยพี่น้อง เฮาเก็บมา ของใบหม่อนแหน่ ชาแหน่ เอามาต้มใส่หม้อนี่ล่ะ ต้มหม้อเดือดๆ นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบชา แล้วก็ใส่ใบเตยพี่น้อง ใส่ใบเตย ใส่ใบเตย แล้วก็ใส่ขิงจักหน่อย ใส่ขิงจักหน่อยหนึ่ง แก้หวัด แก้ไอ ใส่ขิงสักสองสามแว่น ปิดบัดนี้นะ อันนี้ก็เอามากินได้นะ เป็น พี่น้อง เฮาก็ต้ม ผมใส่แต่ฟืนนะ อยู่บ้านนี่ บ่ได้ใส่ถ่านเลย ถ่านบ่ค่อยมีดอก มีแต่ฟืน เพราะว่าเฮาใส่ฟืนไปแล้วมันก็เป็นถ่านเนาะ ต้มไป ต้มสักประมาณสัก 20 นาทีนี่นะ ต้มแล้วที่สิมาพาเบิ่งน้ำมัน เฮาต้มเป็นน้ำสมุนไพรเลย ซ่อยบำรุงกำลัง ซ่อยลดหลายๆ อย่างเนาะ ลดน้ำตาล ลดความดัน ใบหม่อน ใบหม่อนนี่มันดีนะ ใบเตยนี่ก็ดี พวกใบชา ใบกระท่อมนี่ ใส่น้อยๆ มันก็เป็นยาเด้ เฮ็ดกับข้าวนี่ก็ใส่ฟืน พุ้นน่ะ เดือดปุ้ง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 แล้วพุ้นน่ะ เอา นี่ล่ะครัวพี่น้อง ครัวบ้านนอกบ้านนาก็จั่งซี้ล่ะ นี่ ต้ม ต้มไป นี่นะ นี่ก็สิมีบักเอิกแหน่ บักเอิกนี่ก็หลาย ปลูกไว้ บักเอิกแหน่ อันนี้ก็ใบเตย ใบเตยก็อยู่นี่ล่ะ หลังครัวนี่ล่ะ กล้วยไม้ออกดอก พุ้นยายแม่มาแล้วพุ้นน่ะ ยายแม่มาแล้วพุ้นน่ะ อันนี้เป็นบักตูมแขกเนาะ กล้วย ดอกกุหลาบ แล้วก็อะโวคาโดแหน่ นั่นบักแข้ง แข้ง ข่า ตะไคร้อยู่แถวนี้ล่ะ กินหยังกะบ่ได้ยาก หาเก็บเอา เก็บมาแล้วบ่ เก็บแล้วบ่ อันนั้นน่ะ อันนั้นแหม ขี้เหล็กแหม ต้มมาแล้ว เออ มาแกงขี้เหล็กเลยบัดนี้เฮา ยายแม่เก็บขี้เหล็กมาแล้ว โอ้ เขือเอิก เขืออันคนนี่ กินน้ำร้อนก่อน กินน้ำร้อนก่อน นั่นน่ะ เหลือไว้ขาหนึ่งน่ะ ต้มเลย พุ้นน่ะ พุดพุดพุด สมุนไพรทั้งหลายแหล่ร่วมกัน
มีหอมแดงบ่
เบิดหอมแดงบ่เห็นบ่นั่น ห้อยอยู่นั่นน่ะ บ่แม่นหอมแดงตินี่นะ
อันนี้
แล้วล่ะบ่ เออ นี่เห็นบ่พี่น้อง หอมแล้ว เอา สิลองกินเบิ่ง มันสิแซ่บบ่ ฮะ
นี่คือออกดีสวัสดี
น้ำซา น้ำซา น้ำซา
ออกสีใบเตยเลยไหม
สีอันใบมอน มันหลายใบ
ใบมอน
เออ เห็นบ่
ร้านอ้วนอยู่นี่
ฮะ
ยังไม่กินเนี่ยมันอ้วนอยู่นี่
กินนี่หยังมันสิอ้วน
มันเป็นยาอ้วนยาแซ่บไง
ตัวใดสิเป็นยาอ้วน
นี่
อ่ะ ซิมเบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ น้ำมัน น้ำมัน
กูต้องน้อยเดี๋ยวไปเก็บผักขาอยู่
อิหยัง นี่แหละพี่น้อง แล้วแล้ว เออ นี่เห็นบ่ น้ำซ่าเฮา กินน้ำซ่า ดีต่อสุขภาพพี่น้อง กินของร้อนๆนะ กินสมุนไพรแหน่ สมุนไพรเฮาเฮ็ดเองนำ บ่มีสารเคมีตกค้าง กินได้อย่างปลอดภัย กินยาอย่างปลอดภัย เห็นบ่พี่น้อง หายห่วงเลยล่ะ กินอันนี้นะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็ฟืน ตัดไว้ตลอด ฟืนนี่ ฟืนหลาย ตากแดดไว้ให้มันแห้ง ฟืนเขามาตัดข้างทาง เฮาก็เอามาฮ่อนไว้ ฮ่อนไว้ นั่นล่ะครัวผมนะ ครัวก็ของหลายอย่างหลายแนวก็อยู่นี่แหละ อยู่ครัวนี่แหละพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกิน เอา นี่แหละพี่น้อง อยากสุขภาพดีก็เฮ็ดเอาเนาะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้าง กินของเฮาเฮ็ดเองปลูกเองนี่แหละ บ่ได้ซื้อเขา ปลอดภัยนำ บ่มีสารเคมี ยุคนี้เป็นยุคที่เฮาต้องใส่ใจกับสุขภาพแน่ ของกินของอยากนี่อย่าไปหาซื้อตามตลาด สารเคมีมันหลายพี่น้อง คนป่วยก็จั่งหลาย โรคภัยก็หลาย เพราะว่าเฮากินแต่สารเคมีนี่แหละ ปลูกอยู่ปลูกกินนะเนาะพี่น้องเนาะ